สวัสดีครับผมพบกับ channel YouTopber อีกแล้วนะครับผมจะหมาเห่าอีกแล้ววะ สวัสดีครับผมพบกับ channel YouTopber นะฮะอัปเดต patch ฉบับเร่งรีบวันนี้นะฮะประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เรามาดูกันเลยครับว่าวันนี้มีอัปเดต patch อะไรบ้างรายละเอียดมีดังนี้นะครับผมตัวเอกประจำสัปดาห์นี้ก็คือแม่ยูจินครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดในการอัปเดตครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพราะว่าทุกอย่างมันมีเหมือนเดิมครับเหมือน patch ที่แล้วเลยไปอ่านได้จากคลิปที่แล้วนะครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายเร่งรีบจริงๆครับ
กระต่ายกระเป๋าดอกเด็ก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